ฮะผ่าตัดแม่เธอเป็นหนักขนาดนั้นเลยเหรอวัน
ใช่ค่ะบอส หนูก็ไม่รู้จะหาเงินมาจากไหนแล้ว หนูมีแม่แค่คนเดียว ถ้าหนูไม่มีแม่ หนูก็ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่อใครแล้วค่ะบอส
Lovely Kids Thailand
วันนี่มันก็จะเดือนหนึ่งแล้วนะเงินที่เธอยืมไปยังไม่มีคืนเหรอ
เออบอสคะ วันหาให้ไม่ทันนะคะ พอดีว่าวันต้องเอาเงินไปรักษาแม่ แม่วันเข้าโรงพยาบาลนะคะ
อ้าวเหรอแม่เธอเข้าโรงพยาบาลเหรอ
ค่ะบอส แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวหนูจะรีบหามาคืนให้เร็วที่สุดเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่อยหามาคืนก็ได้
ขอบคุณบอสมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือหนู โอ้ย สวยกว่าที่คิดไว้อีกอ่ะ ใครโทรมาเนี่ย แม่ โทรมาอีกแล้ว จ้างให้ก็ไม่รับหรอก วันๆโทรมาขอยืมเงินอยู่นั่นแหละ เอ้ยจะโทรมาทำไมอีกเนี่ย ฮัลโหลแก ไปซื้อมาแล้ว อืม อย่างงามเลย ก็เงินบอสที่ฉันเคยเล่าให้ฟังนั่นแหละ โอ้ยลายนั้นอะจับไม่ได้หรอกซื้อบื้อ
เออขอโทษนะคะ ห้องน้ำไปทางไหนเหรอคะ
เฮ้ยนึกว่าใคร ลูกแม่บ้านใช่ไหมเนี่ย แค่นี้ก่อนนะ
เออหนูจะมาเข้าห้องน้ำอะค่ะ ห้องน้ำอยู่ทางไหนเหรอคะ
พวกแม่บ้านไปเข้าข้างล่างนู่น อันนี้เอาไว้ให้พนักงานออฟฟิศเขาเข้า ลงไปไป
ค่ะ
สวยจริงๆ ครั้งหน้าออกคอลเลกชันใหม่ ต้องหาเงินไปแล้วแหละ
เป็นไงบริษัทของน้ากว้างไหม
อย่างกว้างเลยค่ะนะ เอาซะหนูหาห้องน้ำไม่เจอเลย
เอาหน้ามาบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินแล้วนี่แต่งตัวอะไรเนี่ยไม่ให้เกียรติบริษัทน้าเลยนะ
ก็หนูชอบนี่คะ มันสบายดี เออ คุณน้าคะ
หึว่าไงมีอะไรหรือเปล่า
น้าให้พนักงานคนไหนยืมตังค์หรือเปล่าคะ
อืมก็มีคุณวันคนเดียวนะ
ใช่ผู้หญิงที่อยู่ชั้นสองหรือเปล่าคะ
อืมใช่น่าจะเป็นคุณวันนั่นแหละ
คุณน้าระวังนะคะ หนูได้ยินเขาบอกว่า คุณน้าซื่อบื้อจับไม่ได้หรอก อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
หึคุณวันเนี่ยนะไม่น่าใช่หรอกมั้งหูฝาดหรือเปล่าเราอะเดินจนเบลอแล้วมั้งเนี่ย
หนูได้ยินจริงๆนะคะคุณน้า
ไม่หรอกคุณวันน่ะเขาทำงานกับน้ามานานเขาเป็นคนดีอย่าไปกล่าวหาใครแบบนี้อีกนะน้องดาวมันไม่ดี
ค่ะ
เธอจะมายืมเงินอีกแล้วเหรอวัน ครั้งก่อนเธอยังไม่คืนเลยนะ
ขอโทษค่ะบอส แต่ว่าวันจำเป็นจริงๆอะค่ะ แม่วันต้องเข้าผ่าตัดโดยด่วน
ฮะ ผ่าตัด แม่เธอเป็นหนักขนาดนั้นเลยเหรอวัน
ใช่ค่ะบอส หนูก็ไม่รู้จะหาเงินมาจากไหนแล้ว หนูมีแม่แค่คนเดียว ถ้าหนูไม่มีแม่ หนูก็ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่อใครแล้วค่ะบอส
ฉันให้เธอยืมก็ได้วัน ฉันภูมิใจนะที่เธอมีความกตัญญูต่อแม่
จริงเหรอคะบอส หนูขอบคุณบอสมากเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องคืนเงิน
ไม่เป็นไร เอาสุขภาพแม่เธอก่อน เดี๋ยวเรื่องอื่นค่อยว่ากัน เดี๋ยวอีกประมาณห้านาทีฉันโอนเงินไปให้นะ
ขอบคุณมากค่ะบอส งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปคุยกับคุณหมอก่อนนะคะ
ขอให้แม่เธอหายไวๆนะวัน ฮัลโหลค่ะ ต้องการเรียนสายกับคุณวันเหรอคะ เออไม่ทราบว่าเป็นอะไรกับวันคะ ฮะ แม่วัน
สวัสดีค่ะบอส
ทำอะไรอยู่เหรอวัน
อ๋อ กำลังเคลียร์งานอยู่ค่ะบอส
เออ แล้วเรื่องแม่ของเธอล่ะ เป็นยังไงบ้าง เรียบร้อยดีไหม
โอนให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้น่าจะกำลังเริ่มผ่าตัดอยู่ค่ะบอส ถ้าไม่ได้บอสช่วยไว้ แม่หนูคงต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
หรอ วัน
ใช่ค่ะบอส
คุณแม่คะ ตอนนี้หนูอยู่กับวันแล้วนะคะ คุณแม่มีอะไรพูดกับวันก็พูดได้เลยนะคะ
วัน เป็นอะไรหรือเปล่าลูก แม่โทรหาตั้งหลายสาย ทำไมไม่รับสายแม่เลย
เออ เออคือ
คุณแม่คะ เดี๋ยวให้วันโทรกลับไปนะคะ สวัสดีค่ะ
เออคือว่า บอสคะคือ
เธอจะแก้ตัวอะไรอีกวัน ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆ กล้าเอาความเป็นความตายของพ่อแม่มาล้อเล่นเนี่ยนะ วัน เธอยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า
วันขอโทษค่ะบอส วันรู้เท่าไม่ถึงการ มันเป็นเพราะความโลภของวันเองค่ะ หนูขอโอกาสนะคะบอส หนูจะไม่ทำอีกค่ะ
โอกาส โอกาสเหรอ มันไม่มีสำหรับคนเนรคุณพ่อแม่แบบเธอหรอก
หมายความว่ายังไงคะบอส
ก็หมายความว่า เธอต้องรีบหาเงินมาคืนฉัน และออกจากบริษัทฉันไป
ไล่ออก บอสอย่าไล่หนูออกเลยนะคะ ไม่งั้นหนูจะเอาเงินที่ไหนมาใช้บอสล่ะคะ
จำไว้เป็นบทเรียน คนที่เนรคุณพ่อแม่ไม่มีใครได้ดีหรอก
ไม่นึกว่าเวรกรรมมันจะติดจรวดเร็วขนาดนี้ แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน
Lovely Kids Thailand